เอามากิน นั่งลงดีๆ
Wait, can you stop? Because I don't I don't know if I'm
เผ็ดไหม
Yeah.
ไม่เผ็ด
A little bit. Can you remember when you used to put frog in there? Was it frog?
ฟอกอะไร
They used to put frog, no, chicken.
ไม่ใช่กบ ไม่ใช่ปู
Oh yeah.
ครับ
No, it, the colour was like frog. Wait, then what was it then?
มีที่ไหนใส่กบใส่อึ่ง ไม่มี
It was like the end, like the butt of it, like the two legs. And it was like kind of like a big.
ตีนไก่
No.
ใส่ฟรอก
It was, you know, like the end of the frog.
ใส่กบ ขากบ
No, the end, not the literal legs. You know, like this. Let's say that's the head, that's the leg, that bit.
อืม
Do you get what I mean? It had frog in it. I'm I'm a hundred percent sure.
ส้มตำที่ไหนใส่กบใส่อึ่ง
I'm so sure they had like little frog. Like the frog was like this big. I promise you, they had frog.
ไม่มีมันมีถ้าใส่นะก็มีพวกอาหารทะเล พวกทะเลพวกปู
I don't know.
ปูเค็มปูดอง
I think it's when I think it's when Dad told me he ate frog. I don't know.
มีไหมมีแต่ปูอัดเนี่ยไม่มี
Maybe
เอาวันนี้วันนี้แค่กินอะไร
ส้มตำ
อืม
Hold on, I can't get the rice.
เอาปั้นข้าวเหนียว คุยตำบักฮง
What's that?
โอ้ยคืออยู่ตัวละแต่บอ
แซ่บอีหลี It's hot. Hold on.
ว่าไม่ได้กินหรอกวันเนี้ย สองมือไม่ได้หรอ
No.
ก็สองมือสิ
No, because it's hot.
เออเห็นเท้าพี่แพรอยู่ดี บอกให้ถอดรองเท้า
You
กินข้าวเหนียว น้ำลายย้อย ไหลออกจากปาก หิว หิวขนาด
I'm making my eyes.
ไม่ได้ดำ
ไปนั่งดูรูปเก่าใช่ไหม
ใช่พี่แพรดำ
เคย่าไปนั่ง
โอ้โหนี่แหละ
แล้วก็พี่ <laughs> ก็พี่แพรก็เคยกินเอ่มน้ำตาลกับข้าวเยอะเกินไป
อันนี้รอบที่สองแล้ว
แล้วจะบอกทำไมเนี่ย
<laughs> มีคนคอมเมนต์อยู่นะบอกว่า กินน้ำกินข้าวกับน้ำตาลแล้วก็ทำหน้าแบบร้องไห้อะน่าสงสารอะ
<laughs> อยากให้เป็นคนขาทานเหรอ
<laughs>
คนขาทานใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ขาทานด้วย
ขอทาน
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่
เออ
คือถ้าทางภาคอีสานเวลาไอ้นี่เขาก็อย่างนี้แหละ
อืม
มันเป็นเรื่องปกติมันไม่ใช่เรื่องนี่หรอก
พี่แพนไม่ใช่อีสานไม่ใช่เหรอ
โอ๊ยก็แม่อีสานจะไม่อีสานได้ไง
อ๋อ
เพราะตอนนั้นพี่ชอบกินหวาน
เพราะว่าตอนนั้นพี่แพรอยู่กับตากับ
อยู่แล้ว
หิวไงตื่นตอนกลางคืนมาแล้วก็แบบ
ยายไง
หิวก็เลย
อยู่กับตากับยาย อ่ะ
I remember when Pear accidentally got pepper in her eye.
อืม